เป็นไงล่ะ กรี๊ดกันใหญ่ กรี๊ดอะไร กรี๊ดอะไร เซ็กซี่ใช่ไหม ดีจังมีทุกคนบอกว่าเราเซ็กซี่ ทำไมไม่มีใครชมหน้าตาบ้างเลยอ่ะ นั่นไง ว่านี่จริงเกือบหมดเกือบไปเกือบครึ่งแล้วนะคะเพลงยังรู้สึกว่า ทำไมมันเร็วอย่างนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะตอนนี้ จริงๆมันเป็นเพลงแต่แบบว่าเอออยากให้ทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังเหลืออีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษปกฤษโอ้ ภาษาอังกฤษค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่แพงชอบมากประกอบหนังเรื่องอะไรมันสักเรื่องหนึ่งนะคะคิดว่าคนที่ดูเนี่ยต้องรู้จักแน่ๆเพลงนี้สำหรับคนที่ มี feel นี้อยู่ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะสำหรับ Out of Reach Knew the signs wasn't right. I was still pain for a while, swept away by you, and now I feel like a fool. So confused, my heart's bruised. Was I ever loved by you? I reach so far. You never had your heart. I reach, couldn't see. We were never meant to be. Catch myself from despair. I could drown if I stayed here, keeping busy every day. I know I will be okay, but I was so confused. My heart bruised. Was I ever loved by you? I will reach so far. You never had your heart. I will reach, couldn't see. We were never meant to be. So much hurt, so much pain takes Why to regain what is lost inside? And I hope that in time I'll be out and my mind will be over you. But now I'm so confused. My heart breathes. Was I ever loved by you? How we reach so far. You never had your heart. I reach, couldn't see. We were never meant to be. I reach so far. You never left your heart. In my reach, I can see there's a light out there for me. จบแล้วค่ะ ขอบคุณมาก โอ้โห อีกอันหนึ่งนี่ ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ครั้งแรกลองเพลงนี้ ต่อไปสองเพลงนี้เป็นศิลปินชาวร็อกที่แฟนชื่นชอบ ลองฟังเพลงนี้เพราะว่ามีคนขอเพลงใน Twitter มามากมาย ลองฟังดูนะคะรู้เลยเหรอ เมื่อวันที่เราต่างบอกรักกันในความผูกพันยังจำได้ดี มีแต่เธอ